สไลเดอร์ไม่เป็นไงก็เลย <laughs> โดด วิ่งโดดโดดโอ้โหเอวเดี๋ยวหมุนแล้วติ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 ้วย่า เกาะดีๆลูกอย่าปล่อยมือไม่ปล่อยมือ
จับไว้เอามือจับไว้
สวัสดีครับมาพบกับเดลชาแนลวันนี้น้องโมเดลพามาเดินเล่นที่สวนหลวงเย้ เป็นครั้งแรกของน้องโมเดลนะครับที่มาสวนหลวงเดี๋ยวเราจะพาไปดู ของเล่นเด็กข้างในว่าจะมีอะไรบ้างแล้วเครื่องเล่นอยู่ข้างหน้าเรานี่เองฮะ เราเจอเจ้าถิ่น
เฮ้ย
ว่าอยู่
จระเข้ ใช่ปะ
นี่เราอุ้ยอุ้ย
นี่เดี๋ยวป้าต้องไปตรงนู้นดิ
โอ้เข้าไปใกล้เขาก็หนีแล้วนี่อ่ะเห็นไหม
อุ้ยมุดไปเลย
มุดไปไหน
โอ้โห น้องโมเดลเจอเครื่องเล่นแล้วรีบยิงไปไหนเล่นอะไรได้บ้างเอ่ยเดี๋ยวลองเล่นสไลเดอร์สิเดี๋ยวเล่นสไลเดอร์สิเดี๋ยวไม่เคยเล่นเล่นได้ไหม เนี่ยสไลเดอร์ด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยว
ว้า อันนี้เลยเหรอ
<laughs> ฮะ
อันนี้เลยเหรอ
เออใช่ดิให้เดี๋ยวปีนขึ้นไปสิได้ไหม
ตาเล่นไหมเนี่ย
เดี๋ยวปีนขึ้นบันไดเลยปีนได้เปล่า
ไม่ได้
<laughs> น้องโมเดลจะปีนขึ้นบันไดครั้งแรกปีนได้ไหมอ้าวปีนเลย ตุ๊ด
โอ้โอ้โหเก่งอ่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยน้องโมเดลเนี่ยขึ้นครั้งแรกนะเนี่ย
อือ
ยังไง
อุ้ย
เร็วเร็วขึ้นอีกจะถึงแล้วขึ้นเลย ขึ้นอีกเอ๊บเอามือจับข้างบน
นี่จับนี่จับนี่ โอเค อึ๊บ ว้าวว้าวอ่ะยกขาไม่ขึ้น
อึ๊บ เอามือจับขยับอีกมือขยับขึ้นจับข้างบนอีกหน่อยนึงจะได้มีแรงโหนขึ้นมาไงลูก
จับข้างบนอีก
ฮึบเออเก่งจังเลยน้องโมเดลโอ้โหเยี่ยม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 
จะลองนั่งก่อน เอามานั่ง
<laughs> อ่านั่งค่อยเอาเอาขาขาห้อยลงค่อยๆนั่งลง
โอเค
ขาห้อยลง มากระถัดมา
เอามือน้องเดยวปล่อย
เอาปล่อยมือ
เอาแล้วนะ
ไปแล้วนะมาหนึ่งสองเอ
เออเออ
อลงลงลงทำไมมันเอียดเอียดเอียดลงมาเลยล่ะ
รองเท้าเปียก อ๋อติดแพมเพิร์สเออ
เออ โอ้น้องโมเดลเขาจะตูดเหนียว <laughs> ไม่ลื่นลงมาเลยปื้อลงมาเลยล่ะ หืม เออเย้ เออขึ้นแล้วขึ้นนี่ขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นบ้านของเล่นนี่นี่
เดี๋ยว
ป้อมป้อมป้อมปราการขึ้นป้อมปราการ
ฝั่งนี้ก็ได้เอาขึ้นเลย
ทางไหน
ขึ้นเลย เนี่ยขึ้นป้อมปราการเลยเดินขึ้นไปเลยเดินไปเลย
ข้างบนนั่นเหรอ
โอ้เป็นไงเดินขึ้นไปเลยไม่เป็นไรหรอกลูกแข็งแรง
แม่ขึ้นไม่ได้ปะ
เอาแม่ขึ้นด้วยก็ได้ นี่คุณแม่ต้องพาไปนะของเล่นแบบบางชิ้นชิ้นใหญ่ๆก็ต้องให้ผู้ปกครอง ดูแลนะเพราะว่าน้อง
ใช่
น้องๆที่ยังตัวเล็กๆอยู่เนาะ โอ้ดูที่ ทุกคนนู่นขึ้นไปบนหอคอยแล้ว เฮ้ยดูที่มีซอมบี้บุกหรือเปล่าเร็วขึ้นไปบนหอคอยเร็วเร็วเร็ว
ข้างบนไม่มีซอมบี้ซอมบี้อยู่ตรงพ่อนั่นไง
โอ้ข้างบนมีป้อมปราการดูดิซอมบี้อยู่รอบๆเมืองไหม
พ่อ พ่อ มันไม่มีทอมมี่
ปลอด ปลอดภัยไหม
โอ้ยข้างบนปลอดภัย
โอ้มองรอบๆเมืองสิไม่ใช่มองข้างบนข้างบนมันก็ปลอดภัยสิ อะไรเนี่ยให้ขึ้นไปอยู่บนป้อมปราการแล้ว
อ๋อ
ถ้าน้องไปได้ไงเนี่ย
โอเคปลอดภัย
ปลอดภัย
อ้าวเราจะลงยังไงเนี่ยนี่เราจับอันนี้ลง
เอาลงยังไงครับค่อยๆเดินลงมานู่นเลยเดินยาวไปนู่นเลยนู่นเดินยาวตามสะพานไปเลยเอาเดินข้ามสะพานมา ว้าวโหมาแล้วข้ามสะพานมาเลย
เดินไปเลยข้ามไปเลย
เย้โอ้นี่ไง
ข้างหน้าสิลูกมองข้างหน้าอย่าไปมองข้างล่าง้
โอ นี่ทุกคนเห็นไหมน้องโมเดลมาเล่นของเล่นครั้งแรกโอ้ดูสนุกสนานมากเลยนึกว่าน้องโมเดลจะไม่กล้าขึ้นนะ อ้าวเตรียมตัวมุดอุโมงค์มาเลย
มองแล้ว
มาอุโมงค์ตรงนี้ มุดอุโมงค์เข้ามา
ลูกป้า อ้าว ลูกไปก่อนเหรอคะ
เออมุดมาเลยน้องโมเดลเดินตามอุโมงค์มาเลย เจ้าโอ้โหเก่งยังเลยเอาค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลงเย้เอาแล้วตัวหลังนั่นคือตัวอะไรอ่ะ
ให้ก่อน โอ้ยไป
<laughs> แม่ติดตูด <laughs> ตูดใหญ่
มา
<laughs> มาโอ้เจอสไลเดอร์อีกแล้ว
นั่งลงนั่งลงเลย
เจอสไลเดอร์อีกแล้วว้าวน้องโมเดลเริ่มไม่กลัวแล้วครับเย้ดื้อลงมาเลย
ลงมาเลยลูก
มาเลยเดี๋ยวเราพาไปเล่นสวนน้ำมีสไลเดอร์จะได้เลยว้า
วิ่งอยู่อยู่
<laughs>
ติดมันติด
เลื่อนลุยเลย
โอเค
นี่เวลามีสไลเดอร์จะได้ไปเล่นสไลเดอร์ที่สวนน้ำเดี๋ยวพาน้องโมเดลไปเล่นสวนน้ำดีกว่า ไปขึ้นสะพานเครื่องบินดีกว่าเฮลิคอปเตอร์ ไปเลยเฮลิคอปเตอร์โหเร็วตอนนี้สงครามมาแล้วพอเราหนีซอมบี้มาเสร็จเราเจอการรบของสงครามของทหารมาแล้วเร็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 ว เฮ้ยเจออะไรกับระเบิด นี่
คน
ขี้โคลนโห
ไม่มีขี้ คน
เอาปีนขึ้นบันไดขึ้นบันไดฝั่งนี้ เอาเลยขึ้นเลยลูก ขึ้นเลยครับ น้องเดลขึ้นเลยครับ เร็วๆหอจะออกแล้วเร็วซอมบี้วิ่งไล่ตามมาแล้วเร็วๆสิ ซอมบี้ถึงตูดแล้ว เร็วๆซอมบี้มาแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆ โอ้ขึ้นเครื่องบินเสร็จแล้วโอ้เครื่องบินจะระเบิดเร็วรีบหนีจ้ะรีบลงจากเครื่องบินมานี่แล้วเครื่องบินจะระเบิดแล้ววิ่งมา
ทางไหน
ไปหาพ่อเลย
แล้วเครื่องบินจะระเบิดแล้วรีบหนีจากเครื่องบินมาเดี๋ยวนี้ วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
มาลงมามา
เร็ววิ่งมาเร็วเร็วเร็วน้องโมเดลไม่เคยเล่นกลัวกลัว
ค่อยจับไว้ค่อย
ไม่ล้มไม่เป็นไรหรอกลูกเป็นสะพานเล็ก
โอ้ยมันเลิก
มาเร็วมาเร็ว ค่อยไต่มาค่อยไต่มาเร็วหนีซอมบี้ซอมบี้ถึงเร็วเร็วเร็วจีเร็วเร็วซอมบี้มาเร็ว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  โอ้ เก่งจังเลยโอ้เดี๋ยวเก่งมาก ขึ้นมา ปีนขึ้นข้างบนปีนขึ้นข้างบนเร็วเร็ว นี่มาที่เร็วชิ เย้ สรุปคนที่เหนื่อยคือแม่
นั่งลงนั่งลง
เร็ว เร็วลงมาเร็วซอมบี้ถึงตูดแล้วเร็วเร็วจีซอมบี้มาข้างหลังแล้วเย้ ดู น้องโมเดลตูดมีกาวเหรอ ตูดเหนียวเหรอลื่นไม่ได้เอาเป็นยีราฟโอ้โหน้องโมเดลเจอยีราฟเข้าแล้วน้องโมเดลมุดอุโมงค์อีกแล้ว ไหนมุดอุโมงค์โผล่มาแล้ว จ้าเอโอ้โห
ไอ้ไอ้ขี้คนเต็มไปหมดด้วย
โอ้น้องโมเดลติดใจแล้วไปเล่นของเล่นไม่รอคุณแม่แล้ว ดูสิ เอาคุณแม่วิ่งตามเร็ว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 เอา ขึ้นบันไดโน้นมีบันไดอีกฝั่งหนึ่ง มีบันไดอีกฝั่งหนึ่ง ไปขึ้นบันไดอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ปีนขึ้นหอคอยเลยทางนั้นขึ้นไม่ได้ลูกทางนั้นเป็นสไลเดอร์ลง เขามีบันไดให้ขึ้นไม่ขึ้นนะ ขึ้นทางสไลเดอร์ เออช่างสรรหาทางขึ้นอ้าวคุณแม่ขึ้นไม่ได้ เอาน้องโมเดลหนีแล้ว มุด มุดอุโมงค์ย้อนกลับไปอ่าน้องโมเดลมุดอุโมงค์ย้อนกลับไป
โอ้ยังท้าอยู่
เอารองเท้าหลุดอ่ารองเท้าหลุดอยู่ในอุโมงค์
ไปเอารองเท้า ไปเอามา
รองเท้าหลุดในอุโมงค์
ไอ้ ไอ้
เฮ้ยทำไงนะ ไหน
ไปเอา
เอายื่นเอารองเท้าไปแล้ว
มา
รองเท้าหลุดในอุโมงค์
โอ้ยดูอีกแล้วช่องข้างเลย
โอ้ยเอามาสองข้างเลย
หลุดสองข้างเลย
เอาใส่ก่อนเอารองเท้ามาให้แม่มา
เอาใส่รองเท้าเร็ว
ฮ่าเดี๋ยวจะถ่ายเอง
อันได้ใส่เอง
โอ้อยู่ในอุโมงค์เลยนะทันรองเท้า
แรกแล้วน่ะ
โอ้น้องโมเดลไปไกลแล้วไม่รอใครเลยผมไม่กลัวแล้วเล่นไปเล่นมาน้องโมเดลไม่กลัวแล้ว สนุกใหญ่
เจอจาน ยู เอฟ โอ
ไหนเจอจาน ยู เอฟ โอ
จาน ยู เอฟ โอ อยู่นู่นไง ฮะ
โอ้โหกำลังบินอยู่นั่นเลย จาน ยู เอฟ ไฟ ไปเราไปลงทางนู้นเร็ว ลงเลยโอ้โหเรามาอยู่บนหอคอยนานมาก
อันนี้อันตราย
ค่อยเดินไป
เดี๋ยวจะลงฝั่งนี้หรือว่าจะลงสไลเดอร์
แต่ยังแค่ได้
โอ้ลงสไลเดอร์
อ่าเดี๋ยวนั่งลงอย่าพึ่งนะเดี๋ยวแม่ไปดักหน้า
รอก่อนนะนั่งรอก่อนนะอย่าเพิ่งลื่นลงมาเองนะ
นั่งรอก่อนนะ
อ้าวคุณแม่วิ่งวิ่ง
วิ่งไปไหน
โอ้ แม่วิ่ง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  เดี๋ยวชอบใจแม่วิ่ง
เดี๋ยวนี้น้องไม่ได้
แต่ลงไม่ได้ กลัวปะเนี่ย
ครัว
กลัว
อันนี้
กลัวทำไมอ่ะ
อันนี้สูง
อันนี้มันสูงไงน้องไม่ได้
เงินลงไม่ได้ ลงไม่ได้เหรอ
น้อง
มาเล
ว้า
ย มาแล้วโอ้โหเดี๋ยวยังเล่นสไลเดอร์ไม่เป็นไงก็เลย สไลเดอร์ไม่เป็นไงก็เลย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
แม่ปล่อยเป็นไงล่ะ
เออหงายท้องเลยโอ้ เอาเกาะไว้เกาะ เอาห้อย
ไปตัวดิ
ห้อยเอาแม่ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือแต่มือประคองลูกไว้นะ <laughs> ได้ไหมโอ้โหเก่งจังเลยโอ้โหได้เว้ย
พอยัง
โอ้เล่นกล้ามท้องใหญ่เลยอายุย่า
ไม่ได้
หล่นเลย
มานี่
ไอ้กับพ่อหนูนะจ๊ะนะ
เออแม่เหนื่อยเหนื่อยไม่อ่ะ
ไอ้ คน
วิ่งกระโดดข้ามเลยวิ่งโดดข้ามวิ่งโดด วิ่งโดดโดดโอ้โห โอ้วิ่งไปแล้ว เอาเร็วแม่ลูกวิ่งแข่งกันเร็วเร็วเร็วไปไหนไปไหนอ๋อจะไปเล่นสไลเดอร์
นั่นอะไร
โอ้ที่กว้างมากเลยเด็กวิ่งเล่น
นั่น
เด็กวิ่งเล่นไม่เหนื่อยหรอกแต่ผู้ปกครองเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวเอาคุณแม่มาลดน้ำหนักนะวันเนี้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งม้าหมุนเป็นเปล่า นี่ม้าหมุนอ่ะน้องเดี๋ยวนั่งม้าหมุนดิ
เฮ้ยที่นี่มีขยะด้วยทุกคน
ข้างไหนก็อยาก
เออเวลาเรามาเที่ยวกันนะต้องรักษาความสะอาดด้วยนะเพราะว่า
ขยะเขาก็มีถ้วยเอาไปทิ้งขยะให้ด้วยเลย
อ่าให้น้องหมดเดี๋ยวคุณพ่อเก็บไว้ไปทิ้งขยะให้นะ ของใครกินไว้ก็ไม่รู้อ่าเดี๋ยวนั่งม้าหมุนอ่าหมุนเกาะดีๆนะแม่หมุน แม่ไม่ต้องเดินตามแม่ยืนหมุนเออเย้ เออเดี๋ยวหมุนแล้วติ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 ้วย่า
ถ้าเดลมัวต้องบอกแม่นะลูก
ใช่ถ้าเดี๋ยวมัวหัวแล้วบอกแม่นะ
จะไม่ได้หรอก
เฮ้ยจะตกจะตกจะตก
เกาะดีๆลูกอย่าปล่อยมือไม่ปล่อยมือครับอ่าหมุนเดี๋ยวแม่หมุนให้
ไม่ต้องหนีแม่ขนาดนั้นนะหรอก
เออไม่ต้องหนีหรอก
ตก โอเคไปแล้ว
เย้ เป็นไงล่ะโอ้
เอาเท้าวางพักข้างบนดิลูก
เออเหยียบเลยมีที่เหยียบอะครับลูกเอออะไรจะได้ไม่หล่น <laughs>
ให้เช้า
เฮ้ยเสาโอ้ยนี่ไง ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ คุณแม่มาอีกแล้วดูสิต่อ
D
อู้
M O
ยู เอฟ โอ
D M O สูงมากนุ้ย
ยู เอฟ โอ สูงมากเลยโอ้ เพลินเลยคราวนี้น้องโมเดลมีคนหมุนให้นั่ง
พอหรือยังโมโหหรือยัง
ไม่มัวหัวนุ้ย
<laughs> ไม่มัวหัวด้วย <laughs> รู้สึกว่าน้องน้องน้องเดลไม่มัวหัวนะแต่แม่เริ่มมัวหัวแล้ว เนี่ย
<laughs>
จับไว้เอามือจับไว้
นายเอ๊ โอ้เอาเปลี่ยนคนเล่นดูนี่ใครจะอ้วก <laughs> แม่มัวหัว
กลัวไหมครับ
ไม่
ไม่ไม่เคยกลัวอะไรเลยสักอย่าง <laughs> จะเล่นอย่างเดียว เออ ตอนนี้เล่นมา
อ๋อพอเราเล่นร้อนๆเรามาพักในร่มตอน
ใช่มาพักร้อน
แค่
นั่งเล่นพักนี่คือไม่ใช่พักเดียวนะพักแม่
สูงเกิน
น่วง
ร่วง
น่วง
ร่วงอยู่ เหนื่อย เดี๋ยวไม่เหนื่อยแล้วแต่พ่อกับแม่เหนื่อย
โอ้ไม่ขึ้นอุโมงค์นั้นปะ
โอเคสำหรับวันนี้แดดเริ่มออกแรงแล้วนะเดี๋ยวเราพาน้องโมเดลไปพักผ่อนก่อนเพราะว่าน้องโมเดลเพิ่งเคยมาเล่นครั้งแรก
แกเร็วไม่
นะครับโอ้ยังไม่ยอม
ขอน้องไปเล่นต่อ
ไม่
ใช่เดี๋ยวน้องเขาจะขอไปเล่นต่อสำหรับคลิปนี้น้องโมเดลแล้วก็
แกเร็วไม่เป็นอะไรว่าอย่างนี้ดีน้องมา
พ่อเอฟแม่เจี๊ยบ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขี้โม้อยู่เลยดูสิ <laughs> หงายท้องลงอ่ะเดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วลูกเร็วเดี๋ยวครับ
ไป บ๊ายบา
บ๊ายบายไปแล้วนะ
ย